คนคะ มื้อนี้มาหา มาหาดินอีกแล้ว สิเอาดินไปไว้เฮ็ดแปลงผักเด้อค่ะ นี่ละแถวนี้ละค่ะทุกคน เบิ่ง กวาดไปหลายรอบแล้ว แล้วมื้อนี้ก็สิมาหากวาดแถวนี้อีกค่ะ ดินตรงนี้ก็สิเป็นมีผสมกับไอ้เป็น เศษใบไม้นั่นเด้อค่ะมีใบไม้มีดินผสมกัน ก็อุดมสมบูรณ์อยู่ถือว่านะ ตรงนี้ใบไม้หลาย <coughs> หลายกว่าดินเด้อค่ะตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเอาไปผสมกัน เพราะว่า ไอ้ก่อนเราจะเอาดินไปหลายอยู่ มันก็สิบ่หนักปานใดเลย เดี๋ยวนึง ได้มาแล้วสองถัง แงะไปทางกอหน่อไม้ ไปเจอกอหน่อไม้ค่ะทุกคน สงสัย สงสัยสงสัยจะได้แนวกินแรงอีกแล้วค่ะพูนค่ะทุกคน อย่างยาวเลย บ่ได้อุปกรณ์มาเด้อค่ะ สิได้นี่ละ โอ้โหหน่อนั้นใหญ่แห้งแต่ว่า ขึ้นสูงแล้วค่ะ จอบเลยค่ะทุกคน นี่ โอ้ย ได้มาแล้ว นอนี่จะเอาได้อยู่นออื่นต้อง ต้องไปหาเลื่อยนะคะ เอานอหนึ่งไปก่อนเบิ่งกันทุกคนจะเป็นตาเอาได้บ่ มีความรู้สึกว่ามันจะยากเยอะอยู่ นี่ละค่ะ บริสารก็ออกก็สิยากจังซี่ล่ะ เวลาสิเอามากินเนาะ สิได้กินก็บ่ง่ายๆ มาสางเอาตอนนี้ละ เลื่อยไม้ออกก่อนนะคะ บ่เลื่อยไม้ก็บ่ได้กิน ได้แล้ววะเนี่ย สองหนอ พ่อสามหนอหนอแรกสิใส่จอบโอเค น่าจะได้นะโอเคเลยบัดนี้พ่อกินค่ะ ได้เบิ่งอีกฝั่งหนึ่งอาจจะมีอีก เฮ้ย ไป ไปกัน ขนขึ้นไปเทิงพุ่นละค่ะ โอ้โห โอ้โห กว่าสิได้แต่ละอย่าง เนาะค่ะเนาะ